เอาละครับ จะปล่อยตัวยกที่ 4 ครับ ตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ 5 ต่อ 4 นะครับผม เอาละครับ ฝ่ายแดงได้เปรียบ 5 ต่อ 4 ครับ เจ้าเพชรทวี เอาครับ เพชรทวีเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ ฝ่ายแดงจากสงขลา สิงโตทองจากปัตตานี ยกที่ 4 คู่เอกวันนี้ เอาละครับ ลากมาเจ้าเพชรทวี ตี สิงโตทองว่าไง ตี เอาละ สิงโตทองก็โต้ ตี โอ้ ยัดแล้วคาเลยครับฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับ ยัดแล้วคาไว้เพชรทวีฝ่ายแดง เอาละครับ เจ้าสิงโตทองฝ่ายน้ำเงินว่าไง เอา ต่อยหมัด โอ้ย ตี โอ้ย ทำท่าจะ เอาละครับ ตอนนี้ไม่ลงนะครับ ตี เอาละครับ หมัดกับเข่าแลกกันตอนนี้ ตี เอาละครับ สนุกครับตอนนี้ เหมือนน้ำเงินแล้วตอนนี้ แทงเข้าไป แล้วเพชรทวี ตี เอาละครับ เพชรทวีตี โอ้ย เพชรทวีตีเข้าไป โอ้ย เพชรทวีแทงเข้าไป เอาละครับ สิงโตทองเตะซ้าย เพชรทวีเตะซ้าย สิงโตทองเตะแทง ตี เอาละครับ แลกกันตอนนี้สนุกครับตอนนี้ เอา เพชรทวีตี ตี เอาละครับ เอา เพชรทวี อ้าว โดนถีบหมุนติ้วเลยดอกนี้ เพชรทวีเดิน ตี โอ้ย ตี โอ้ย ตี โอ้ย เอาละครับ เอาละครับ เพชรทวีเดิน เอาละครับ สิงโตทองโต้ตลอด โอ้ย ขวางหน้าแล้ว ตี ตี โอ้ย ถีบมา ตี โอ้ย ตี โอ้ย เอาละครับ สิงโตทองก็โต้ทุกดอก โอ้ เรียบร้อยเลยครับ ฝ่ายน้ำเงินก็ได้เปรียบ 20 ช่วงตัวตอนนี้ เจ้าสิงโตทอง เอาครับ พี่เลี้ยงลำกันแล้วตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินครับ สู้ไม่ได้ครับเจ้าเพชรทวี หมดยกที่ 4